สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทางการสื่อสารใหม่ของแบงก์ชาติกับ BOT on the Go Podcast ที่จะทำให้เรื่องการเงินการธนาคารกลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับทุกคนค่ะ โดยตอนนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการโอนเงินผิดบัญชีระหว่างบุคคลกันค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับจะมาพูดถึงเคสของการโอนเงินผิดบัญชีระหว่างบุคคลกันทั้งหมด 3 กรณีด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การโอนเงินระหว่างบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการทำที่สาขาของธนาคาร ผ่านตู้ ATM Internet Banking หรือ Mobile Banking ธนาคารจะไม่มีอำนาจในการดึงเงินโอนกลับคืนเข้าบัญชีผู้อื่น เว้นแต่ว่าจะได้รับความยินยอมจากผู้รับโอนผิดเท่านั้นครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่าถึงวิธีการที่ถูกต้องในการจัดการกับปัญหาเรื่องนี้กันค่ะ กรณีแรกค่ะ ถ้าเราโอนเงินผิดบัญชีไปบัญชีคนอื่น ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักกันก็สามารถพูดคุยเพื่อขอให้เขาเนี่ยโอนเงินคืนกลับมาให้เราได้เลย แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักกันค่ะ ไม่รู้จะต้องทำอย่างไร เรามีขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราโอนเงินไปผิดบัญชีเนี่ย ให้เราไปติดต่อธนาคารก่อน โดยที่เราเตรียมหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล วันเวลา จำนวนเงิน ช่องทางการโอนเงิน ถ้าใครทำรายการที่ตู้ ATM ก็อาจจะเก็บสลิปใบบันทึกรายการไว้ ใครทำผ่าน Mobile Banking ก็ capture หน้าจอไว้นะครับ รวมทั้งอาจจะเตรียมหลักฐานเอกสารอื่นๆ ที่ธนาคารอาจจะร้องขอนะครับ เช่น ใบคำร้องขอตรวจสอบการโอนเงินผิดบัญชี สำเนาบัตรประชาชน หรือว่าใบแจ้งความหรือบันทึกประจำวันครับ พอธนาคารเขารับแจ้งปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะแจ้งระยะเวลาการดำเนินการให้กับเราทราบ ซึ่งเราก็รอนะครับการติดต่อมานะครับจากธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่นั่นเอง
และธนาคารก็จะแจ้งผลการดำเนินการให้กับเรานะคะ ถ้าผู้รับโอนเนี่ยยินยอมคืนเงิน ธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเราค่ะ แต่ถ้าผู้รับโอนไม่ยินยอมคืนเงินเนี่ย ผู้โอนเนี่ยสามารถแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อออกคำสั่งทางกฎหมาย ให้ธนาคารของผู้รับโอนเนี่ยดำเนินการอายัดบัญชี หรือเปิดเผยข้อมูลบัญชีให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ
มาในกรณีที่2กันบ้างครับ เป็นกรณีที่มีเงินโอนผิดเข้ามาในบัญชีของเรา ในกรณีนี้ก็คล้ายๆกับกรณีที่แล้วนะครับ ว่าถ้าเป็นคนรู้จักกันได้พูดคุยถามไถ่กันแล้ว ก็พบว่าอ๋อเขาโอนเงินผิดมาจริง เราก็สามารถที่จะโอนเงินคืนเจ้าของบัญชีได้เลย แต่ถ้าไม่รู้จักกันนะครับ ติดต่อไม่ได้ แล้วเรานำเงินนั้นไปใช้ทันที โดยไม่ตรวจสอบเลยนะครับ ก็อาจจะถูกแจ้งความดำเนินคดีได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทางที่ดีก็ควรจะไปติดต่อธนาคารของเราโดยตรง เพื่อตรวจสอบก่อน ถ้าพบว่าเงินที่โอนเข้ามาผิดบัญชีจริงๆ และก็ไม่ใช่เงินของเราจริงๆนะครับ ก็ต้องดำเนินการยินยอมการโอนเงินกลับไปให้เจ้าของบัญชีครับ
และทางที่ดีนะคะ ไม่ควรโอนเงินเองค่ะ เพราะอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพได้ เช่น ในกรณีที่มีเงินโอนเข้าบัญชีของเรานะคะ แล้วมิจฉาชีพติดต่อมาทางโทรศัพท์ค่ะ ทำทีว่าเป็นเจ้าของเงินที่โอนผิดมา ขอให้โอนเงินเข้าอีกบัญชีหนึ่ง อาจจะเป็นคนละธนาคาร คนละชื่อบัญชี โดยอ้างเหตุผลว่าโอนผิดบัญชีไปแล้ว ไหนๆจะต้องโอนเงินใหม่เนี่ย ก็ฝากให้เราช่วยโอนเลยละกันซึ่งในกรณีนี้เนี่ย หากเราดำเนินการตามที่มิจฉาชีพร้องขอแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะตกเป็นผู้กระทำความผิดจากการสั่งซื้อของผิดกฎหมาย หรือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการฟอกเงินก็เป็นได้ค่ะ
ทั้งนี้นะครับ หากมีเงินโอนผิดเข้ามาในบัญชีของเราจริงเนี่ย โดยไม่ใช่กลโกงของมิจฉาชีพ แต่เราเลือกที่จะเพิกเฉย ทางเจ้าของเงินก็สามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี เพื่อเรียกเงินคืนจากเราได้เช่นกันครับ
และกรณีสุดท้ายค่ะ กรณีที่ 3 เป็นกรณีที่เกิดจากความผิดพลาดของธนาคารโอนเงินผิดบัญชีค่ะ ในกรณีนี้เนี่ยนะคะ ธนาคารจะสามารถดำเนินการแก้ไขข้อมูลเองได้เลย หากเกิดความผิดพลาดจากพนักงานด้วยการกรอกเลขที่บัญชีผิด หรือจำนวนเงินผิด พนักงานผู้นั้นต้องติดต่อไปยังผู้รับโอน เพื่อขอให้โอนเงินกลับคืนมาค่ะ
แต่ว่าวิธีการป้องกันปัญหาที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือการตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินให้ถูกต้องก่อนยืนยันการโอนเงินทุกครั้งครับ ที่ทุกคนจะต้องดูนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขบัญชี หมายเลขพร้อมเพย์ ชื่อบัญชี ชื่อธนาคาร แล้วก็จำนวนเงินนะครับ ให้ถูกต้องก่อนที่จะกดยืนยันการโอนเงินไป แต่ว่าถ้าหากต้องการข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือสคง.นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1213 ครับ
เพื่อนๆสามารถติดตามฟัง BOT on the Go ตอนต่อไปได้ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ